สวัสดีครับ ผมนาย Natthapong Phonsud วันนี้จะมาทดลองใบงานที่1ครับการควบคุมเครื่องซักผ้าครับ
ด้วยการ เปิดสวิตช์ รีดเหล็ก S1 S2 ทำหน้าที่
ครับผมวันนี้จะเป็น Leader CX
แทนการทำงานของ
โปรแกรมเมอร์ที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ
เซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นโลหะบนสายพาน
ครับผมต่อไปเป็นการทดลองเลยนะครับ
พร้อมกับ M3 ทำหน้าที่ลำเลียงแผ่นเหล็ก
เมื่อ กดปุ่มสตาร์ทครับวาล์วควบคุมจ่ายน้ำเข้าเครื่องเปิด
โดยหมุน forward
ไฟน้ำเข้าติดครับผมวันนี้ไฟน้ำเข้าจะติด
จนกระทั่งแผ่นเหล็ก พ้นจาก
แล้วเมื่อกดปุ่ม
ลูกรีดเซ็นเซอร์ S2 สามารถตรวจจับแผ่นเหล็กได้
นี้ เมื่อน้ำเต็ม ไฟน้ำเข้าจะดับในถังจะหมุน จะติดหมุนกลับไปกลับมาสลับกันนะครับ
Y2 จะทำงาน ยกปล่อยของลูกกลิ้งลำเลียงพร้อมกับ
รอชั่วขณะเครื่องจะปล่อยน้ำ
M3 หมุนกลับ
เครื่องเป็นไฟนี่ครับ
ทางเพื่อส่งแผ่นเหล็ก ข้ามลูก
เราก็มากด
กลิ้ง กลับไปตำแหน่งเดิม
ปุ่มอันนี้
S1 อีกครั้ง
เมื่อน้ำหมด ไฟอันนี้คือน้ำเข้านะครับ
ทำงาน เครื่องรีดโลหะแผ่นนี้จะถูกโปรแกรม
อันนี้คือน้ำทิ้ง ตอนนี้ไฟน้ำเข้าติดครับ
ให้ทำงาน 3รอบต่อครั้ง
เครื่องจะทำงานตาม วงรอบ 1-4 รอบ3จำนวนนะครับ อันนี้ครับเมื่อเรากด3รอบแล้วไฟอันนี้จะติด รอ5วิแล้วจะดับ จบขั้นตอนการทำงานของเครื่องครับ ในระหว่างการทำงานสามารถกดปุ่ม stop ได้ ครับผม นี่คือแมนนวลสามารถ กดได้โดยอิสระเมื่อเครื่องจะ น้ำออกนะครับ ครับผมวันนี้เมื่อกดนี่คือปุ่มแมนนวลปล่อยน้ำออกครับ ครับผมขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้ครับ